ประเทศไทยมีคนอ้วนมากถึง สิบหก ล้านคน โดยแต่ละพื้นที่มีเปอร์เซ็นต์คนอ้วนดังนี้ ภาคเหนือ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ภาคอีสาน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ภาคกลาง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ผลสำรวจล่าสุดมีคนไทยอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป เป็นโรคอ้วนติดอันดับ ห้า ของเอเชียแปซิฟิก โดยมีคนอ้วนมากถึง สิบหก ล้านคนทั่วประเทศ และยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สี่ ล้านคนต่อปี สาเหตุของความอ้วนมาจาก กินตามใจปาก ไม่สนว่าจะเวลาไหน ของมันของทอดของหวาน กินหมด กินแล้วก็ไม่ออกกำลังกาย นั่งนั่งนอนนอน แต่บางคนก็อ้วนจากกรรมพันธุ์ พ่ออ้วน แม่ก็อ้วน ลูกก็มีโอกาสอ้วน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่ออ้วนแล้วก็จะมีโรคต่างๆตามมา ไม่ว่าจะเป็นภาวะไขมันในเลือดสูง ซึ่งนำไปสู่ความผิดปกติของระบบอื่นๆ โดยเฉพาะเมื่อไขมันไปเกาะตามผนังหลอดเลือด อาจทำให้เป็นโรคความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจตามมา และถ้ามีไขมันอุดตันเส้นเลือดมากๆ หัวใจจะทำงานหนักมากขึ้น ยิ่งถ้าไปอุดตันเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงหัวใจแล้ว ก็จะทำให้หัวใจขาดเลือด และหัวใจวายถึงแก่ชีวิตได้ นอกจากนี้ยังเป็นโรคเบาหวาน ที่เวลาเป็นแผลจะเรื้อรังไม่หาย ถ้าเป็นหนักมากอาจต้องตัดอวัยวะส่วนนั้นทิ้งไป ตามมาด้วยโรคข้อเสื่อม โรคระบบทางเดินหายใจ และปัญหาสุขภาพอื่นๆที่ตามมา เห็นไหม ความอ้วนมันน่ากลัวขนาดไหน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าเราอ้วนหรือเปล่าในตอนนี้ ให้เราคำนวณหาค่า บี เอ็ม ไอ เพื่อประเมินไขมันในร่างกาย สูตรการคำนวณหาค่า บี เอ็ม ไอ คือ น้ำหนักหน่วยเป็นกิโลกรัม หารด้วยส่วนสูงหน่วยเป็นเมตร ยกกำลังสอง ยกตัวอย่างหากเราสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร หนัก เก้าสิบเอ็ด กิโลกรัม วิธีคิด ก่อนอื่นทำให้ส่วนสูงกลายเป็นเมตรก่อน โดยนำ หนึ่งร้อยหกสิบ หาร หนึ่งร้อย เท่ากับ หนึ่งจุดหก เมตร เอา หนึ่งจุดหก มาคูณกัน ได้เท่ากับ สองจุดห้าหก ต่อไปนำน้ำหนักมาหารกับ สองจุดห้าหก ผลลัพธ์คือ สามสิบห้าจุดห้าสี่ ซึ่งหากค่า บี เอ็ม ไอ ที่ได้มากกว่า สามสิบ ถือว่าอ้วนแล้ว ข้อควรปฏิบัติสำหรับคนที่อ้วนแล้ว ดื่มน้ำให้มากๆ ก่อนกินอาหารสัก สองถึงสาม แก้ว น้ำอัดลมลูกอมของทอดของมันขนม งดหรือหลีกเลี่ยง หันมาทานผักผลไม้ หิวกลางดึกก็ทานผลไม้ ออกกำลังกายบ้าง ครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง วันเว้นวันก็ได้ สุดท้ายต้องตั้งใจไม่ล้มเลิก ลดพุงลดโรคเพื่อตัวคุณเอง
It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here. You can take a break.